มาสังฆทานบ้านใดเนาะครับ
สังฆทานมันคำมณีครับ เมื่อนี้ก็ เริ่มเป็นคำมณี หมู่ 7ทีมงานกำนันคือเก่า มา ตำส้มตำขอบคุณ
นี่
นี่ก็คุณนายนายอำเภอเพิ่นมา ร่วม เพิ่นมาร่วมตำส้มตำ
วันนี้วันนี้ค่ะ วันนี้นะคะโรงทาน ขออนุญาตเสียงในซ่าเศร้าอีสานเฮาเนาะค่ะเนาะจะฟังในงานนะคะโรงทานส้มตำของบ้านสางลักเสเฮานะคะ เดี๋ยวคณะต่อไป
บ้านคำมณี
ของโรงทานบ้านสางลักเสเฮาจะเตรียมมาโดยท่านกำนันพยนต์ไส้คำนะคะมื้อนี้นะคะบ้านบุญสังฆทานบ้านคำมณีนะคะเฮากลับมารวมทำบุญน้ำเพิ่นกัน มื้อนี้นะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งคุณนายแม่นะคะท่าน นายกเหล่ากาชาดอำเภอโพไซนะคะและก็นายก มหาไทยของอำเภอโพไซของเฮานะคะ คุณนายแม่เพิ่นให้เกียรติมาร่วมนะคะ ตำบักหุ่งนะคะร่วมทำบุญในบ้านคำมณีของเฮานำนะคะ เป็นจะแซ่บนะคะมื้อนี้พิเศษมากนะคะ คุณนายแม่ให้เกียรติมานำ
แม่นายอำเภอมาตำเองนะคะมื้อนี้ค่ะ
แม่ให้เกียรติมาตำเอง ค่ะชิมนะคะเด้อค่ะชิมค่ะปลาร้าค่ะค่ะถ้าพี่เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวลูกเอา
มีนักเรียนมาร่วมคอยจัดขอบคุณน้องจีน
น้ำตาล ค่ะ นะคะ จะพยายามไปให้ได้ทั่วถึงนะคะ เรียนเชิญทุกท่านด้วยนะคะ
ปลาแดกมาตวงดิ
ปลาแดกมาจากไกลเนี่ยค่ะ
แม่ค่ะ ผักข้างเคียง เอามะเขือมา มะเขือนะคะ
ปลาแล้วมีคนละ
มีค่ะยังจัดไม่เข้าที่นะคะมะนาวมาได้ค่ะ มะนาว
มะนาวอยู่ด้านหลัง
มีค่ะวันนี้ค่ะด้วยความยินดีนะคะวันนี้คุณนายแม่ให้เกียรติมาตำส้มตำ
มะนาวมะนาวมา ลงมาเป็น ปลาแดกตอนปลาแดกตัวหนอง
มามา มาค่ะมาหาที่คุณนายแม่เขาตำไปตรงกลางเลยค่ะไปตรงกลาง
ว่าปลาแดกมันจังไหนได้เนี่ย
ค่ะเอามะนาวค่ะมะนาวอยู่ข้างโน้นค่ะคุณนายแม่ แต่แซ่บแม่ว่ามือนี้ค่ะ มือพิเศษ นอกจากส้มตำแล้วนะคะ เราก็มีโรงทานขนมจีนด้วยนะคะขนมจีนนะคะ
ใช่ล่ะ
วันนี้นะคะ
ได้แม่จะตำ
ได้ยินเสียงอยู่บ่ล่ะ
ลูกๆนักเรียนนะคะ ลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านคำมณีนะคะ ได้มาช่วยงานคุณครูพามานะคะ ก็จะมีคุณแม่ทางอสม ทางคำมณีสร้างม่วงนะคะ ทางสร้างหลักเส โนนเจริญนะคะ หลายๆชุมชนหลายๆหมู่บ้าน
คุณแม่
น้องคูณด้วยนะคะทักทายหน่อยป้า
พ่อแล้วตำกบ ยาเอาสมอแล้วตำกบก่อนนี่
ป้าทักทายหน่อย คุณแม่อสม
เรียนยังบ่ไปไว้ซ้ำได้แหละเจ้า
น้องคูณนะคะ รอชิมนะคะรอชิมของ
แม่ใส่อะไรอยู่บ่แม่ใส่ขนมจีนนั่นอยู่บ่คะ
คุณแม่ได้เตรียมมาตำส้มตำมันจะแสบแต่เด้
อาซิม
ชิมได้ค่ะชิมได้ ค่ะช้อนอยู่ในตะกร้าโอเคหยิบเลยป้ามาชิมหน่อย
ไม่ตอนใหญ่เนี่ยมา
ค่ะค่ะ
เป็นจังได
จ้า
จาง
เนี่ยไก่
แซ่บค่ะ
คนซิมมาจางคนนาย
เอาปลาแดกใส่อีกจังหน่อยค่ะ
คนซิมมาจาง
ค่ะ ค่ะ
ไม่แดงต้มเลยบ่นี้
ค่ะ
ไปจังไหนบันแดงจังไหนข้าวห่อขนมข้าวต้มนะเด้
ไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนี่ค่ะ น้ำปลาด้วยอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวมันจะเค็ม
ค่ะ โอเคค่ะ
โอ้ตำเองแสบ
แซ่บค่ะ
ตำเองแสบเองเนาะ
เออ
คืออยู่ในเนาะ เก่งแฮะ อ้าวอันเดียวคือยังมีน้ำตาลค่ะเรื่องน้ำตาลบอกคะโอ้มันคนละละ
อ๋อน้ำตาล จ้าค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อ้าวมันแห้งไก่ไม่ได้ตัวไก่กรอบเลย
เอาให้ถึงจานน่ะนะ
พรุ่งนี้เรียนเชิญที่สำโรงนะคะคุณนายแม่บ้านนาเจริญ
อ๋อมันนาเจริญนายไปอยู่
อ๋อค่ะค่ะ
ไปกับนาย
อ๋อพรุ่งนี้นะคะไปต่อที่วัดบ้านนาเจริญเนาะ
วัดนาเจริญ
นะคะนาเจริญที่ตำบลสำโรงนะคะเรียนเชิญทุกท่านด้วยนะคะ ว่าจะบอกเสียงเต็มที่ไม่เปิดเสียง
ได้ตอนสารนี่เป็นตาแซ่บ
เออเป็นตาแซ่บ
คือเป็นแสบ
ค่ะ
เราต้องใส่จังเลยเนี่ยใส่สีเลยบอกเขาจะบอกว่า
ไม่เป็นไรค่ะจะชิมค่ะ
ขึ้นหน่อยแท้
ค่ะเอาแบบคิดถึงค่ะเอาแบบคิดถึงจะได้เยอะๆจานค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ตามตอนนี้หมดแล้ว
ขอบคุณคุณนายแม่ด้วยค่ะ
นายอำเภอเพิ่นตำนี่สิ
ขอบคุณนายแม่ตำเลยนะคะ ค่ะ
ผมมักกินตำบักหุ่งนี่ไป
แม่ค่ะแม่คุณนายแม่ตำเองเลยนะคะหยิบได้เลยค่ะบริการ
ชิมกันเลย
ค่ะ
แซ่บแซ่บ เฮ้ยเผ็ด
ได้ แล้วมีผักลวกด้วยเครื่องเคียงค่ะ อาจารย์อีกไหมคะหมดหรือยังคะ
เหลืออีกจานหนึ่ง
อาจารย์อีกจานหนึ่งค่ะ
เผ็ดแห้ง
แบบแซ่บนะคะคุณนายแม่ เอาให้ป้าป้า
เดี๋ยวเริ่มจากนี้ตำถวายพระที่หก
จำไม่สิบ่จังโมงจังยามหรือว่าที่โมงก็ได้ น้ำเรื่องว่า
ตำถวายพระเลยค่ะ
4 โมงหรือว่าแม่นบอก4
ค่ะ เราจะใส่กระมัง มาเลยลูกมาเลยค่ะอาจารย์ คุณนายแม่จะเยี่ยมชมทางโรงทานอื่นไหมคะเดี๋ยวจะพาเดิน ไปค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีคุณนายแม่ให้เกียรติมาค่ะโรงทาน แม่เพชรนะคะ ค่ะ อันนี้บ้านสร้างม่วงส้มตำบ้านสร้างม่วงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เน่ค่ะ เอาแบบแช่ไม่แช่เย็นง่ายๆค่ะทานง่ายๆค่ะ เสร็จจากตรงนี้แล้ว นี่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้คณะของ
คำมณีมากม่วน
อ๋อข้าวมณีมากวน
ยังเลยนี่ ที่มันจะแซ่บแท้
ค่ะเลยค่ะทานเลยน่าอร่อยค่ะ
เดี๋ยวไปซิม
ค่ะ
ตัวนางพวกควายเสียตั้ง
ค่ะ
บอเอาแค่ไม่เห็นที่ไหนเสีย เอาแค่มาบ้าง อันนึงนี่
ค่ะ
แม่แม่ นี่เลยขนมนี่
นี่
อะไรนี่มีของหวานด้วยนะคะ
มี
กินได้เลยปะคะนี่กินได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ใช่ต้องมาหวานมะพร้าว
ค่ะโอเคค่ะ
เอาเด้อ
คณะคำมณีมักม่วนค่ะ
แล้วมาอีกหนึ่งคันรถนะคะ
เอามา
สวัสดีค่ะ
แล้วมาเดียว
ได้อะไรอีกยก ตัวอย่างว่า เยียวยาเกษตรก็ว่าได้คนไทยบ่ทิ้งกันก็ได้ เพิ่นก็เลยเสริมเข้ามาอีกตอนนี้ก็มีการโอนเข้าบัญชีของผู้เฒ่า ของ คนพิการและก็ของเด็กน้อยบาลที่มาจากนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ ส่วนทางอื่นเป็นรัฐบาลผสมกับโบกล้าเว้าอย่ามันบ่ถือบ่ต้องไปอย่ามันผิดเพราะว่าคุณเวลากาสิบ่ชัดเจนครับผม ท่านนายกมาฮอดแล้วเอาท่านกำนันมาที่นี่เชิญท่านกำนันอ้าวพี่น้องครับสวดสวด ผมสายคำ มา นี่ตอนนี้เพิ่งได้ 4:15 น.มีอะไรสิว่ากับพี่กับน้องเชิญ
นมัสการพระอาจารย์นะครับทุกรูปนะครับทุกวัดนะครับที่มาเมื่อนี้ นะครับก็สวัสดีพี่น้องนะครับทุกหมู่บ้านนะครับทุก วัดป่านะครับเนาะครับ ก็ร่วมกันไปนะครับวันนี้ก็แขกผู้รักผู้ใหญ่ก็มาหลายนะครับเพราะว่าสิเป็นท่าน วีระลูกคมนะครับท่าน ตำแหน่งเพิ่นกับผู้ซอยสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านนายกมณีนะครับผมคร่าวๆประเมินแล้วประมาณเกือบพันเนาะครับรถกับบ่มีหม่องจอด นะครับเข้ามาข้างในเต็มข้างนอกย่างเนาะครับเนาะ ครับ โรงทานนะครับผู้ที่บ่ท่านเคยมาวัดคำมณีโรงทานนี่จะอยู่ทางใต้นะครับเนาะทางใต้ศาลา นะครับ เอาโร่งขั้วครับว่าวิทย์โรงขั้วเนาะครับโรงทานสูงอายุได้รับทราบน้อยนึงนะครับ ก็คือเรื่อง เงิน เดือนนะครับเงินผู้สูงอายุ นะครับในเดือนนี้นะครับ พี่น้องเข้าบ่ต้องไปเอาทาน ในวันนี้นะครับเนาะครับ มีเรื่องแจ้งให้พี่น้อง